ต้าต้า
แอร์สวย
ต้าประสุ
Hbd Dao มองกล้องหน่อยหนึ่งสอง เรียกเอาใหม่มาเนี่ย
ใช่ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อดาว
น้องปวก
ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เค้กง่อย โอ้ยหน้าเค้กสวยๆ มันทำเละหมดเลย ทุเรศทุเรศ
กินด้วยกัน
อาจารย์วีระแล้วเนาะถามตัดเค้กหรือยังตอนใด
นี่ นี่ครับคุณย่าแม่แหม่ม คุณย่าแม่แหม่มเค้กวันนั้นใครตัดเค้ก
วิดีโอเหรอ จริงเหรอ
จริงดิ
อ๋อ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
จ้าโทนี่
งาม